นะครับเอกสารประมาณปึ้งหนึ่ง นะครับซึ่ง เราก็ต้องตรวจนะครับเราก็ต้องดูเก่งพี่ขอดินสอหน่อย นะครับ ก็เพิ่งได้รับมาวันนี้นะครับ พักผ่อนบ้างนะครับก็ทำงานครับผม สวัสดี FC ด้วยนะครับสวัสดีท่านที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ขอดินสอหน่อย ไม้มาอีกแล้ว
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ
เหรอโอ้ยแต่นั้นเก่งยังอยู่ นะครับ
ไปแล้ว คดีใหม่พี่
คดีใหม่มีผู้ฟ้องคนหนึ่ง และผู้ถูกฟ้องคนหนึ่งสองคน นะครับ นะฮะก็นะ ก็ตามที่เห็น นะครับแล้วก็มีเรื่องของ มีชื่อของชายคนหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับแล้วก็มี Facebook นะครับแล้วก็เพจ นะครับน้องกี้ นะครับมี Facebook และเพจของน้องกี้คนสวยนะครับ น้องกี้อยู่ไหนฮะ มีเพจน้องกี้เข้ามาเกี่ยวข้องอีกี้ขยี้ข่าวอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีจุดจุดจุดนะครับอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีจุดจุดจุดอีกมีทวิตเตอร์ด้วย อินสตาแกรมด้วยกี้อยู่ไหนอ่ะ นะครับทำไม วุ่นวายกับกี้จังเลย นะครับ ก็อ่านดูคำฟ้องแล้วนะครับก็ บรรยายมาทำนองว่านะครับทาง เมียหลวงคนดังเนี่ย นะครับได้ ไปอะไรวะอ่านไม่ทันเลยเยอะไปหมดเลย อ๋อได้ไปจ้างวานใช้นะครับนายคนหนึ่งเนี่ยนะครับไปโพสต์ด่า นะครับคนคนหนึ่งนะครับหญิงสาวคนหนึ่งแล้วกันประมาณนี้ นะครับ ซึ่งก็อาจจะบอกว่านะครับผู้ชายคนนี้คือเจ้าของ เพจนะครับหรือว่าช่องนะครับของอิกกี้ประมาณนี้นะครับก็กล่าวหาว่านะครับทางเมียหลวงคนสวยเนี่ยนะครับคนดังเนี่ยนะครับไปจ้างเพจนะครับแล้วก็ ทำให้เขาได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายมาจำนวนตึ๊บๆ5 ล้านบาทนะครับเท่าที่เห็นก็ประมาณนี้แล้วก็มีหลายๆโพสต์ที่นะครับเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วอิกกี้คือใคร สรุปคือง่ายๆเลยนะครับประมาณว่าบอกว่าเมียหลวงคนสวยเนี่ยนะครับคนดังเนี่ยนะครับไปจ้างนะครับเพจ นะครับอีกี้เนี่ย นะครับโพสต์ด่าเขา นะครับซึ่งอันดับแรกก่อนต้องเข้าใจก่อนว่า อีกี้เป็นใคร นะฮะ น้องกี้นี่เป็นใครนะฮะประเด็นคือตรงนี้นะฮะ มีการจ้างจริงไหมนะครับจ้างจริงอย่างไรนะครับหรือไม่ นะครับและอีกี้เป็นใคร นะฮะคนที่อีกี้ไปด่าเนี่ยนะครับทุกคนไม่รู้มันด่าใครบ้างนะครับไม่รู้ว่ากี้คนสวยด่าใครบ้างนะครับด่าเยอะแยะมากมายก่ายกอง นะครับเป็นใครนะครับก็ทุกคนก็อยากตามนะฮะอยากรู้จักว่ากี้เป็นใครนะครับนี่แหละไอเราก็ไม่รู้เลยทีนี้นะครับก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ นะฮะบางทีก็มีคนแซวบ้างว่ากี้เป็นเมียทนายพัฒน์นะฮะกี้เป็นแฟนทนายพัฒน์นะฮะ ก็ประเด็นคือเราไม่รู้ครับว่าอีกี้คือใคร นะครับประมาณนี้นะครับก็กล่าวหาประมาณนี้ก็ นะก็มันมีมูลความจริงไหมล่ะนะครับว่านะครับไปจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วทำไมต้องจ้าง นะครับทำไมเราต้องจ้างด้วยนะครับจริงไหมฮะประมาณนี้ท่านต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะครับการกล่าวว่าฟ้องกันเนี่ยนะครับเป็นสิทธิอันชอบธรรมตามกฎหมายที่สามารถทำได้นะครับเราไม่ห้ามแต่เรื่องของการฟ้องเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับยิ่งเป็นการฟ้องคดีอาญามันเป็นการจำหน่ายเป็นการลิดรอนสิทธิ์นะครับเหมือนท่านรองโจ๊กพูดนั่นแหละนะครับบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดจากความเข้าใจไหมนะครับแล้วก็อาจจะความเข้าใจผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟ้องมาอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ว่าเจตนาถ้าเจตนาตอนนี้คือฟ้องมาเพื่ออะไรก็คงอยากได้ตังค์แล้วก็เข้าคุกอะถ้าเราเห็นแค่นี้นะครับประมาณนี้แหละนะครับนะก็เนี่ยเป็นคำฟ้องคดีหนึ่งละกันนะครับแล้วก็มีอีกี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสงสัยต้องหมายอีกี้ไปขึ้นศาลนะครับ นะฮะแล้วก็ผมได้ดูนะครับดูแลนะครับของคุณมนตรีที่เป็นบันเทิงหน้าตุ๊ดด้วยนะครับนักร้องสาวหมอลำท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับก็ฟ้อง คุณมนตรีด้วยนะครับก็หาว่าคุณมนตรีเนี่ยนะครับเป็น อีกี้นะครับก็ไม่รู้ว่าอีกี้คือใครผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับผมจะประกาศตามล่าอีกี้อยู่นะครับว่าใคร นะครับอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็มองไปเรื่องอื่นซึ่งมันไกลไปมากนะครับแล้วก็ในยุคสมัยนี้นะครับการที่เรามีสื่อโซเชียลต่างๆนะครับแม้กระทั่งเห็นหน้าผมเนี่ยนะครับไปอยู่ในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นเยอะแยะมากมายก่ายกองก็เป็นตัวปลอมนะครับเพราะตัวจริงต้องด่านะครับตัวปลอมไม่ด่านะครับเป็นมิจฉาชีพอย่างนี้เป็นต้นทีนี้มันก็เกิดความสับสนในสังคมนี่แหละครับทำให้เข้าใจไปอย่างนั้นเข้าไปอย่างนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการจะฟ้องกันเนี่ยนะครับเราจะต้องตรวจพยานหลักฐานให้มันแน่ชัดแล้วรัดกุมแล้วมีมูลความเชื่อว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็ต้องว่ากันตามพยานหลักฐานนะครับนะการที่บางสิ่งบางอย่างเราใช้สิทธิตามกฎหมายเนี่ยนะครับฝากทุกท่านนะครับถ้าจะฟ้องใครเนี่ยต้องระวังให้ดีด้วยนะครับถ้าฟ้องแล้วมีโอกาสชนะคดีแล้วมีมูลความจริงเนี่ยนะครับฟ้องได้ไม่ได้ว่าแต่ต้องระวังด้วยว่าการที่เราจะฟ้องคดีแต่ละคดีเนี่ยถ้าเราฟ้องเอาเขาติดคุกไม่ได้นะครับเขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะนะครับฟ้องกลับในข้อหาฟ้องเท็จเบิกความเท็จอะไรก็ว่าไปตามพยานหลักฐานทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องนะครับเกิดจากการพิสูจน์กันก่อนนะครับนะก็มองเป็นกลางๆนะครับทุกคนมีสิทธิ์กล่าวอ้างได้นะครับทีนี้ก็ต้องว่ากันที่ศาลอย่างเดียว นะครับก็ทำหน้าที่เต็มที่นะครับก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วกันนะครับ ส่วนจะฟ้องอะไรยังไงเนี่ยนะครับ FC ก็อยากให้ฟ้องกลับแต่ผมก็ยังมองอยู่ว่าการฟ้องกันไปกันมานะครับมันไม่เกิดประโยชน์ดีทั้งทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าคดีที่เป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวก็แล้วแต่ ไม่ค่อยเกิดประโยชน์หรอกครับแต่ว่าถ้าจะคุยเน้นเจรจาอยากหาทางออกคุยกันดีกว่านะครับทุกคดี นะครับแล้วมีการฟ้องกันไปฟ้องกันมาเสียค่าทนายนะครับนู่นนี่นั่นแล้วมาฟ้องกลับก็หมดเยอะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าหาว่าหลวงร้าย นะฮะเนาะถูกไหมนะครับเมียหลวงเนี่ยนะครับไม่ทำอะไรเลยนะครับก็หาว่าเมียหลวงเนี่ยนะครับจืดชืดไม่ทำอะไรยอมแพ้ นะครับแพ้ละสิ นะครับแพ้ละสินะครับความจริงใช่ไหมอย่างเงี้ยนะครับพอเงียบก็โดนอีกนะโดนด่าทำไมไม่ตอบโต้ล่ะถ้าไม่ผิดทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ฟ้องกลับล่ะทำไมไม่ฟ้องสวนเลยล่ะนู่นนี่นั่นนะฮะเมียหลวงทุกคนจะโดนข้อหาแบบนี้เสมอจะถูกสังคมพูดเสมอ นะครับว่าเป็นแบบนั้นถูกไหมครับต้องถาม FC ว่าถูกไหมครับทีนี้การที่ถ้ามีการฟ้องกลับนะครับเขาก็จะหาว่าเมียหลวงเป็นตัวร้ายครอบครัวอยู่ไม่ได้ไงเพราะเมียหลวงเป็นคนที่เจ้าจี้เจ้าการแบบนี้เป็นคนที่ฟ้องแบบนั้นเป็นคนที่ทำแบบนั้นเป็นคนที่ทำแบบนี้เป็นคนที่ไม่ยอมเป็นคนที่แรงผัวก็เลยอยู่ไม่ได้นู่นนี่นั่นมันจะเป็นแบบนี้แหละครับเมียหลวงนะครับโดนทั้งครึ่งคล่องแล้วสุดท้ายแล้วต้องกลับมาดูคำว่าชนะนะฮะคำว่าชนะผมให้ข้อคิดไปข้อหนึ่งนะครับสำหรับเมียหลวงท่านหนึ่งแล้วกันนะครับจำไว้นะทุกคดีเลยผมใช้ข้อคิดแบบนี้ว่าคำว่าชนะ ชนะบนซากปรักหักพังของครอบครัว นะฮะเจ็บไหมฮะ มันเป็นคำพูดที่เจ็บมากเลยนะครับสุดท้ายชนะครับ แต่ชนะบนซากปรักหักพังของครอบครัวแน่นอนฮะ ชนะครับแต่พัง สุดท้ายใครรับผิดกรรมใครรับผิดชอบนะฮะก็ฝากให้เมียหลวงทุกท่านตระหนักด้วย นะครับมันเป็นแบบนี้ฮะชนะ นะฮะแล้วชนะเราได้อะไรได้ความสะใจได้เงินได้ทองได้ครอบครัวแตกแยกมันเป็นเรื่องที่เมียหลวงทุกคนที่ต้องกลับมานั่งคิดเยอะมากเลยนะครับในการทำคดีแต่ละคดีและการทำคดีเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่อง ของใจมามากกว่า นะครับนั่นแหละครับ ทำไมถึงนิ่งทำไมถึงเงียบทำไมถึงยอมมาตลอดเลยในหลายๆคดีนะครับเพราะคิดแบบนี้ครับ มันชนะอาจจะชนะ นะครับแต่ชนะบนซากปรักหักพังของคำว่าครอบครัวหนักนะครับแล้วก็เจ็บนะครับแล้วคนที่เป็นแม่นะครับในแต่ละคดีเนี่ย จะฟังจะค่อนข้างที่จะต้องคิดเยอะนะครับมันต้องมีคำว่าคิดเยอะเลยนะครับเราต้องพยายามการที่เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกไปเนี่ยนะครับมันทำให้ภาพที่มันมีบนโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันตราตรึงอยู่ตรงนั้นถ้าวันหนึ่งเกิดกระทบแก่นะครับลูกหรืออะไรก็แล้วแต่มาเห็นเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างมากเลยนะครับเราต้องมานั่งตอบคำถาม นะครับกับสังคมตอบคำถามกับลูกสังคมไม่เป็นไรหรอกครับแต่ตอบคำถามกับลูกนี่คือเหนื่อยมาก นะครับเคยเจอผมแถวรามไม่ได้อยู่รามครับอยู่ดอนเมืองแล้วนะครับไม่หล่อเลยหนวดเยอะนะครับ นะฮะอย่าเครียดนะครับก็ปกตินะครับในการทำคดีนะครับมีก็ทำไม่ได้ว่าหรอกใครจะฟ้องใครก็ฟ้องมานะฮะฟ้องกันไปก็สืบพยานกันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้มันจบที่การเจรจามากกว่านะครับถึงแม้สุดท้ายจะชนะนะครับก็อาจจะเจ็บนะฮะ เป็นต้อครับจริงๆนะฮะก็ไม่ดูแลสายตาครับแสงเยอะนะฮะช่วงนี้ก็แสงเยอะนะครับ เหนื่อยไหมฮะ สวัสดี FC ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับทนายดีบอกต่อนะครับทนายหล่อบอกด้วย นะครับก็ทำคดี ทุกคดี นะครับที่มีมาก็ต้องแก้ปัญหานะครับก็ต้องแก้ปัญหาแต่เหนื่อยแทนลูกความทุกคนที่มีคดีแล้วก็มาหาเรา นะครับ การไม่มีคดีเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับไม่ต้องกังวลใจ นะครับการจะมีผัวที่ดีคือผัวใหม่นะครับเสมอนะครับถ้าผัวใหม่ไม่ดีก็ต้องใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะครับเราเกิดมาคนเดียวเราก็ต้องไปคนเดียวเป็นเรื่องปกติ นะครับถูกไหมฮะ วันนี้ก็ไปศาลเยาวชนและครอบครัว พิษณุโลกนะครับก็ไปฟ้องนะครับมือที่3หรือเมียน้อยนะครับในข้อหาที่เรียกค่าทดแทน 500,000 นะครับก็เจ็บหมดนะครับได้สามีกลับขึ้นมาถามว่าเจ็บไหมครับก็เจ็บ นะครับเจ็บเสมอคำว่าเมียหลวงนี่เก็บเสมอครับเป็นตำแหน่งที่ไม่ต้องสอบได้ นะครับไม่ใช่อยากได้นะตำแหน่งที่จริงๆที่อยากได้คือตำแหน่งเมียเดียวนะครับเมียนะครับเมียอย่างเดียวเลยนะครับทีนี้ตำแหน่งเมียหลวงเป็นเรื่องที่เมียน้อยกับผัวนะครับมอบให้นะครับสำหรับเมียหลวงหลายท่านนะครับไม่มีใครอยากให้ครอบครัวมันแตกร้าว นะครับแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะครับเจ็บเจ็บและจุกจนไม่รู้จะว่าไงผมเชื่อว่าคนที่เป็นเมียเนี่ยถ้าไม่สุดทนจริงๆไม่ออกมาพูดหรือไม่อะไร ที่หนักหนาพอสมควรนะครับ ไม่ส่งเสียลูกก็ตามที่ศาลสั่งก็ยึดทรัพย์บังคับคดีไปตามกระบวนการ นะครับเอาคืนมาทำแปะอะไรนะฮะไปแล้วไปรับ นะฮะมันจุกครับมันเจ็บนะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆครอบครัวก็เข้าใจดีนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเด่นคนดังคนดีคนมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงนะครับคำว่าครอบครัวมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก นะครับมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากพอสมควรนะครับอย่ารีบมีลูกครับมีเวลาหาง่ายกว่านะครับ ขอทราบว่าณเวลานี้มีทนายเมียน้อยหรือยังครับไม่รู้ครับต้องตามเอานะครับว่ามีไหมนะครับก็ นะฮะก็หลายคดีเกิน นะครับที่ต้องปะทะกันที่ต้องนู่นนี่นั่นกันแต่ว่าเหมือนผมบอกแล้วแหละครับไม่ว่าจะเป็นทนายท่านไหนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามผมนะฮะผมคุยได้เสมอไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นการส่วนตัวมุมมองข้อกฎหมายที่มุมแตกต่างกันก็มองแตกต่างกันนะครับทุกคนต้องมาจอยความคิดนะครับมานะครับหาทางออกร่วมกันเพื่อให้ลูกความนะฮะหรือว่าคนที่มีปัญหาคดีความในจบนะครับเป็นการรักษาสังคมนะครับ นะฮะดีไหมฮะดีนะครับ สวัสดีครับ รถที่ผ่อนคอมเมนต์หายรถหายก็อาจจะต้องรับผิดชอบนะครับ แม่จูนสู้ๆก็ขอบคุณด้วยนะครับอย่าโฟกัสแต่คดีแม่จูนเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมมาวุ่นวายกับแสงอีกนะครับเรื่องไหนบางเรื่องที่สามารถพูดได้ก็จะพูดให้ฟังแต่เรื่องไหนที่ไม่สามารถพูดได้ก็จะพูดกลางๆแล้วก็พูดรวมๆนะครับในฐานะที่เป็นทนายความเรียนด้านกฎหมายมานะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องนะครับให้ความรู้แก่สังคมนะครับในเมื่อเรื่องมันมาโอกาสเรานะฮะตอนนี้คนติดตามเยอะก็อาจจะนะครับมีโอกาสในการที่จะมาเล่าเรื่องบางเรื่องให้กับ FC ฟัง นะครับกินน้ำไม่รู้น้ำอะไรครับน่าจะเป็นคอลลาเจนหรือกูต้าไม่รู้นะฮะ หลักฐานในการที่จะฟ้องนะครับชู้นะครับต้องมีรูปถ่ายที่เป็นชู้การเปิดเผยไม่ต่ำกว่า5เหตุการณ์นะครับไม่ต่ำกว่า10ภาพนะครับไม่ต่ำกว่า5เหตุการณ์ไม่ต่ำกว่า10ภาพนะครับฟ้องชู้ไม่ได้แล้วเหรอคะฟ้องชู้ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วกฎหมายที่จะออกมาใหม่ยิ่งจะดีกว่าเดิมไม่ว่าจะเปิดในที่ลับไม่ว่าจะเปิดในที่แจ้งนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็สามารถเป็นชู้แล้วก็ถูกฟ้องได้หมดนะครับเรียกค่าเสียหายได้หมดท่านก็ต้องรอกฎหมายแก้นะครับแต่ว่าตอนนี้กฎหมายยังไม่แก้ก็ต้องใช้กฎหมายเดิมนะครับเข้าใจไหมครับทนายเก่งมากค่ะให้คำปรึกษาฟรีด้วยขนาดทำหน้าที่ขนาดนี้ยังโดนด่าเลยนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราก็ทำแค่สุดความสามารถไม่เอาครับเอารูปคู่ที่เป็นชู้กันเปิดเผยอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอาเลยครับสำหรับผมนะฮะส่วนทนายท่านอื่นท่านจะใช้พยานหลักฐานอะไรมันเรื่องของทนายท่านอื่นนะครับแต่สำหรับผมขอรูปถ่ายที่เป็นชู้กันเปิดเผยไม่ต่ำกว่า5เหตุการณ์ไม่ต่ำกว่า10ภาพนะครับที่จะไปวัดไปวางานแต่งงานบวชงานศพเดินห้างกินข้าวดูแล้วเป็นผัวเป็นเมียชัดเจนรถหายจะโดนฟ้องคดีแพ่งนะครับท่านก็ต้องจ่ายเขา นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามในคดีที่ เราทำด้วยนะครับ เวลาเราทำเนี่ยนะครับเราก็ต้องให้คือการทำหน้าที่ทนายความเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยนะครับบางทีลูกความมาหาเราเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าข้างลูกความเราเสมอไปนะครับต้องมองความยุติธรรมให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเสมอด้วยนะครับไม่ให้เอาเปรียบกันแต่ว่าพยายามให้มันหาทางออกและจบนะครับฝ่ายนั้นก็ต้องได้ฝ่ายนี้ก็ต้องได้สิ่งไหนที่ระหว่างคู่ความสามารถจบได้แล้วยอมรับนะครับข้อเสนอของแต่ละฝ่ายบางทีฝ่ายนี้เสนอมาเยอะบางทีฝ่ายนี้เสนอมาน้อยก็ต้องมาดูครับตัวเลขที่มันเหมาะสมมั่นแล้วไม่มาแต่งก็ถือเรื่องผิดสัญญามั่นครับ1437นะครับ1438 1439 1440นะครับท่านก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายเอานะครับก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเน้นคดีครอบครัวเป็นหลักนะครับวันนี้แม่จูนเป็นไงบ้างก็ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องสตรองนะครับก็ไม่เป็นไรก็พูดไม่เป็นไรเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็ต้องสตรองนะครับก็ต้องว่ากันนั่นแหละนะครับเมื่อมีปัญหาเข้ามาเราไม่สามารถที่จะหนีปัญหาได้แต่อย่างไรก็ตามเมื่อปัญหาเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องแก้ปัญหานั่นเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะครับจะโศกเศร้าเสียใจไปนะครับหมายศาลมันก็ยังคาอยู่นะฮะมันก็คงหนีไปไหนไม่ได้นะครับมันก็ต้องแก้ถูกไหมฮะ จะโศกเศร้าเสียใจไปหมายศาลก็ยังมี นะครับยังมีอยู่ก็ต้องแก้ปัญหาไปนั่นแหละนะครับในฐานะทนายความก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะครับ ก็หวังว่าทุกคดีจะจบได้โดยง่ายนะครับก็หวังว่านะครับมันจะจบและออกมาดีด้วยการเจรจานะครับไม่อยากให้ใช้กฎหมายกันนะครับเพราะถ้าเพียงพล้ำมานะครับมันเจ็บปวดมามันก็จะมีการเอาคืนกันซึ่งมันไม่อยากเกิดประโยชน์นะครับในการเอาคืนกันนะครับ ถูกไหมฮะ ไม่มีคดีดีสุดถูกต้องครับสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาเจรจาหมดนั่นแหละนะครับไม่ว่าคดีไหนคดีอะไรยังไงสุดท้ายก็กลับมาที่การเจรจานะครับอยากให้การเจรจาเป็นหลักก่อนเจรจาไม่ได้จริงๆพยายามแล้วพยายามแล้วพยายามเล่าพยายามข่มต่างฝ่ายต่างนับ1 ถึง 10นะครับไม่ได้จริงๆก็ค่อยว่ากันที่ศาลนะครับในเมื่อการว่ากันที่ศาลก็ไม่ได้มีใครกลัวใคร นะครับทุกอย่างก็ต้องว่ากันตามพยานหลักฐานและทุกอย่างก็ต้องว่ากันตามดุลพินิจของศาลนะครับซึ่งศาลก็จะเป็นคนกลางนะครับในการที่จะนะครับมาดูหลักฐานนะครับแล้วก็มุมมองของข้อกฎหมายให้เรา นะฮะเหนื่อยก็ต้องสู้นะครับพรุ่งนี้ก็ต้องว่าความนะวันนี้ก็ต้องทำงาน paper อยู่เหมือนกัน นะฮะก็ต้องทำเหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับทนายดีบอกต่อครับไอ้หล่อบอกด้วยนะครับไอ้เก่งเก่ง ของใครอ่ะพรุ่งนี้ไอ้สกลน่ะ ของเสี่ยนนท์หรือเปล่า โทรหาเสี่ยนนท์ดิเดี๋ยวเขาลืม มันให้เบนซ์ไปไม่ใช่เหรอ เป็นกำลังใจให้แม่จูนด้วยค่ะทำไมไม่เป็นกำลังใจให้ผมบ้าง ดูดิครับตีนไดโนเสาร์ขึ้นแล้วนะฮะไม่ใช่ตีนกาแล้วนะฮะพี่ มันเริ่มตีนใหญ่ขึ้นแล้วนะครับไดโนเสาร์ก็เริ่มจะเข้าแล้วนะฮะสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะฮะ หล่อฮะสุขภาพไม่ค่อยดีเพราะว่าหล่อฮะหล่อพอได้ไหมครับ พอจะเป็นทนายให้กับทีมเมียหลวงได้ไหมครับ เป็นกำลังใจให้คุณทนายด้วยค่ะ พี่หน้าคล้ายทนายตั้มเหรอครับอ๋อพี่ทนายตั้มสิทธาเหรอครับไม่คิดว่าผมทนายพัฒน์หล่อกว่าทนายตั้มบ้างเหรอครับ เนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมก็อาวุโสน้อยที่สุดอยู่แล้วนะครับผมก็เด็กสุดอยู่แล้วนะฮะยังไงผมก็ได้เปรียบนะฮะ สวัสดี FC ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ ยังไงผมก็เด็กกว่าฮะยังไงผมก็ได้เปรียบนะฮะความหล่อก็ช่วยไม่ได้สิเราเกิดในยุคใหม่อ่ะนะฮะ รอพอกับทนายไพศาลนะครับเฮ้ยนะฮะอาจจะเจอทนายพัฒน์กับทนายไพศาลก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับพี่อาจจะเห็นทนายพัฒน์กับทนายไพศาลทำงานร่วมกันก็ได้นะครับ นะฮะดีไหมฮะ ก็อยากทำงานร่วมกันกับพี่ทนายที่ดังๆหลายๆท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามหรือนะครับเป็นทนายทีมเดียวกันก็ได้นะครับ FC อาจจะชอบก็ได้นะฮะดีไหมฮะ ยิ้ม นะครับ เมื่อเป็นทนายความสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการแก้ปัญหาให้กับลูกความ นะครับคนไหนจะเข้ามาทำงานกับผมนะครับขอช่วยเหลือเข้ามานะครับรับความปรารถนาดีกับทุกท่าน นะครับ เคยไปออกโหนกระแสหรือยังนะครับยังไม่เคย นะฮะ รับความปรารถนาดีกับทุกท่านนะครับแล้วก็พร้อมฟังทุกท่าน นะครับในการติติงติเตือนมาเราก็ฟังนะครับฟังหมดนะครับอันไหนที่จะให้ช่วยก็ ช่วยกันนะครับช่วยกันช่วยแก้ปัญหานะครับดีเลยค่ะกับทนายไพศาลนะครับ ก็พี่ทนายไพศาลงานแกเยอะ นะครับผมก็ร่วมงานได้กับทุกท่านนะครับ กับทุกท่านนั่นแหละนะครับ